อ่าครับผมก่อนอื่นผมก็ต้องขอสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ก่อนจะพูดอะไรเนี่ยผมก็ต้องอ่ากราบขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาพูดคุยกันนะครับ รวมถึงอ่าคำติชมทั้งหลายนะครับผมยังไงผมก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆนะครับอ่าวันนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับผมจะมาพูดเรื่องอโคนะครับ ก็คือกว่าผมจะมีวันนี้เนี่ยผมมีอโคสามตัวนะครับผมตัวแรกของผมเนี่ยคือตัวนี้นะครับ status ก็ประมาณนี้นะครับ คือตอนแรกเนี่ยผมปั้นตัวนี้มาพร้อมโจรนะครับ เพราะว่าหวังว่าในอนาคตเนี่ยจะเอาไปแต่งงานกับอาชีพ rogue นะครับผมไอความหวังตรงนั้นน่ะมันจะนานเกินไปนะครับ ผมก็เลยเก็บเลเวลมันไว้แค่ หกสิบ นะครับ ไม่ได้อะไรมากมาย แล้วทีเนี้ยผมยุบโครงการโจรไปด้วยนะครับ ก็เลยต้องยุบตัวนี้ตามไปด้วยนะครับ แล้วก็ตัวที่สองก็เป็นอโคบูนะครับผม ก็คือตอนแรกเนี่ยผมตั้งใจไว้ว่าถ้าเล่นอโคบูเนี่ยถึง แปดสิบ เก้าสิบ เก้าสิบเก้า อะไรเงี้ย กว่าคลาสสองมันจะมาเนี่ย ผมว่าอโคผมก็เลเวลสูงพอสมควรอะไรอย่างนี้ ก็นั่นแหละครับ ได้มาถึง แปดสิบ ก็เริ่มรู้ตัวว่าไม่เหมาะกับอาชีพแบบนี้นะครับผมก็เลยไปเล่นอ่าสวอตนะครับ ซึ่งไอตัวสวอตเนี่ยผมก็ปั้นมาเป็นผู้หญิงนะครับ เพราะว่ามันก็แต่งงานกับตัวนี้ไม่ได้นะครับ ผมก็เลยปั้นมาเป็นผู้หญิงนะครับ ก็เพื่อที่จะเอาไว้แต่งกับอโคตัวนี้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยก่อนที่ผมจะไปแต่งเนี่ย ผมมีเรื่องที่จะเป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนเรื่องหนึ่งนะครับ ผมว่านะมันไม่เหมาะที่จะแต่งงานอย่างแรงนะครับผม ก็คือด้วยมานาของมันเนี่ยห้าร้อยก็จริงนะครับ อ่าเราเนี่ยเดี๋ยวผมใช้มานาก่อนนะเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้มานาจนหมดนะครับ เวลาเราแต่งงานแล้วเราโยนมานาเนี่ย มานามันจะเด้งน้อยมากนะครับผม ประมาณ สิบเอ็ด เองมั้งครับผม อย่างไอตัวนี้มี ห้าร้อย ถูกไหมครับ สิ่งที่มันแตกต่างกันคือตรงนี้นะครับผม คือการเด้งมานาเนี่ยครับ นี่คือเลเวลห้าสิบเจ็ดนะครับผม เด้งทีละเท่าไหร่วะนะสิบเก้านะครับผม อ่า สิบเก้า นะครับ คือแทบจะไม่ต้องเทียบกันเลยนะครับ ว่าอันไหนมันเต็มเร็วกว่ากันนะครับ การแต่งงานเนี่ยมันควรที่จะมานาเต็มเร็วถูกไหมครับ เพราะว่าเวลาเราโยนมานาทีหนึ่งมันก็หมดอะไรอย่างนี้นะครับ และนั่นก็คือการกำเนิดตัวหลักของผมนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับผมเลเวลเจ็ดสิบแล้วนะครับ ตอนนี้ stat ก็ประมาณนี้แหละนะครับ คือนี่ก็เป็นหนึ่งอุทาหรณ์เล็กๆนะครับผม โคบูไม่เหมาะที่จะแต่งงานเป็นอย่างยิ่งนะครับ เอ่อ แล้วก็นะครับผม อันนี้ก็คือจะมาพูดถึงอ่าตัวโคบู เอ้ย ตัวอโคหลักของผมนะครับ ของทั้งหมดก็ประมาณนี้แหละนะครับ จะอัพ DEX อัพ INT ไว้ประมาณนี้ แต่ว่าสิ่งที่ผมแนะนำว่าอยากให้มีก็คือ AGI นะครับผม เพราะว่าไอ้ skill โยนมานาเนี่ย มันจะมี motion นะครับ แล้วก็ไอ้ตรงนั้นน่ะ เราจะลด motion ได้ด้วยการมี AGI นะครับผม แต่ว่าตอนนี้ DEX ผมมันยังน้อยไงครับ มันก็ยังไม่ค่อยเห็นผลสักเท่าไหร่มั้งครับ อย่างนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับผม สำหรับความเร็วแล้วก็เลเวลประมาณนี้นะครับ สุดท้ายเนี่ยก็คือปากโปร่งนะครับผม ปากโปร่งของผมเนี่ย <laughs> ซื้อมาใช้กับอโคแล้วนะครับ ก็ดีไหมเหรอครับ ผมว่านะ แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับ คือมันเด้งทีละประมาณ ห้าสิบมั้งครับผม ส สี่สิบแปด นะครับ เด้งเร็วพอสมควรนะครับ แต่ถ้าเกิดคิดจะใช้จริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้เป็น map เล็กๆนะครับผม ถ้าเป็น map ใหญ่ๆเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มหรอกครับ เพราะว่ายังไงกว่าเราจะเดินมาเงี้ยอโคเราก็รี mana เต็มอยู่แล้วนะครับอ๋อแล้วก็เห็นว่ามีหลายคนถามเข้ามานะครับทำยังไงให้โยน mana แรงๆนะครับ ก็คือไอตัวโยน mana เนี่ยคือมันเกี่ยวกับตัวรับนะครับผม อย่างตอนเนี้ยตัวรับผมมี สามร้อยสามสิบแปดอ่ะเดี๋ยวถอดนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตัวรับผมมี สามร้อยยี่สิบ นะครับ ถ้าเกิดโยนตอนนี้เนี่ยก็จะได้ สามสิบสอง นะครับ ถ้าเกิดใส่พวกของเพิ่ม เอส พี เข้าไปอีกเนี่ยนี่นะครับก็เป็น สามร้อยสี่สิบเก้า ถูกไหมครับ ก็จะโยน สามสิบสี่ นะครับผม นี่นะครับ ส่วนในตัวเนี้ยก็จะเสีย สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมนะครับผมทั้งหมดก็ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ยังไงก็ตัดสินใจเล่นอโคหลักกันให้ดีนะครับ เพราะว่าค่าแต่งงานมันก็พอสมควรนะครับ ประมาณ สองจุดเจ็ด สองจุดหก เอ็ม เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดเนี่ยผมก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากๆที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ